โอเค สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะฮะโซแซนไลฟ์นะครับผม แล้วก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับ ในเวอร์ชัน 1.18.30 นะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดในตอนนี้นะฮะ ก็วันนี้ก็ไม่ได้มาเล่นเอาชีวิตรอดหรืออะไรนะครับ วันนี้จะมา สอนนะครับเกี่ยวกับการที่ ปั๊ม EXP นะครับ ตามคลิปเลย นะครับ ก็มันกลับมาอีกแล้วนะครับ ในการปั๊ม EXP นะครับ นะ มันสามารถปั๊มได้อีกแล้วนะครับ โดยใช้ Furnace ธรรมดานะครับ อย่างเดียว เลยนะครับ แต่มีข้อแม้หน่อย ถ้ามีเมาส์ มีเมาส์มันจะง่ายนะครับ แต่ถ้าเล่นบนโทรศัพท์อ่ะ มันจะต้องโยกซ้ายโยกขวาหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูกัน นะครับ ก็ รู้สึกว่ามันจะเป็นแค่ช่อง จะใช้ได้แค่ช่องเดียวนะครับ คือช่อง 3 ช่องนี้ เดี๋ยวดูกันนะครับ ก็ อย่างแรกเราต้องมีแร่ก่อนนะครับ แร่ มีแร่เสร็จ ก็ กดที่ Furnace ธรรมดาเนี่ยครับ นี่สังเกตอะไรไหมครับ EXP เป็นไง เข้าตัวนะครับ เรากดรัวๆ เข้าเรื่อยๆนะครับ เข้าเรื่อยๆเลยนะ เนี่ยเมื่อกี้ 79 ตอนนี้ 80 เนี่ย แต่ถ้าใช้บนโทรศัพท์ นะครับ เนี่ยช่องอื่นจะไม่เป็นนะ ช่องอื่นจะไม่เป็น ซึ่งถ้าจะใช้บนโทรศัพท์ ก็จะเป็นนี่ จะลองให้ดู นะครับ ถ้าใช้บนโทรศัพท์เราก็ต้องโยก ไปโยกมานะครับ นี่อย่างนี้ อันนี้ผมใช้นิ้วอยู่นะ นะครับ กดทีนึงแล้วก็โยกซ้ายโยกขวา อย่างนี้นะครับ หรือว่า ถ้า มันมีแบบ ถ้ามีแร่อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็กดอย่างนี้ นี่สลับกันได้นะครับ ก็ในโทรศัพท์ใช้ได้นะ นี่ โยกอย่างนี้ EXP ก็เข้าเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆเลยนะครับ ก็ดีนะ นี่เห็นไหมเร็วปะ โคตรโหดนะครับ ตอนนี้ EXP เท่าไหร่ละ <laughs> 89 แล้วนะครับ ก็ นี่โคตร บักกลับมาอีกแล้วนะครับ ในการปั๊ม EXP นะครับ ก็ เป็นยังไงก็ลองไป test ดูกันนะครับ ก็ Minecraft ก็จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะ อัปเดตทาง Play Store เดี๋ยวให้ดู ปรับ 1.18.30 นะครับ โอเค สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ